เดี๋ยวเห็นชื่อเมธก็รู้ว่าเม
<laughs> ชูนิ้วกลางใส่กู
ธล่อไหมอะ
ชูนิ้วกลางใส่กู
เออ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 ล่อไว้ล่อไว้
เจอกู
แล้วอย่างั้น
เออ
เจอทีม
ล่อไว้
ย้ายมันเห็นย้ายมันเห็นล่อไว้ล่อไว้ล่อไว้
กูกูแค่ล่อมึงเฉย
ให้มันเห็นในเมธไว้อย่างเดียว
งั้น งั้นอย่าเพิ่งถือมีดนะพี่ ค่อยไปกดแล้วสับมันใกล้ๆมันจะได้ไม่รู้
อืม
แต่มันเพิ่งมาใหม่นะนางฝันที่หมาย
ยังเปรี้ยวเหรอ
เออเราโมโหความแค้นมาจากเมื่อวานเว้ย
ตาลอันเนี้ยพี่บอกให้พี่ตัวใหม่พี่ฟัน
<laughs>
advance จัดเลยอะ
จริงเหรอ
เออ
อืม
เอาคืนจริงดีกว่า
<laughs>
<laughs> จัดเต็มเลยเด้
เฮ้ย ตรงไหนเมธ
อยู่ตรงไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวกำลังไปส่อง
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยคือตรงไหนอะเนี่ย
เออตรงเนี้ยเนี่ย
กูเหนื่อยมากเลยไอเนี่ย
ที่เห็นตรงเขื่อนไหม
อ่าฮะ
เออ ตรงเขื่อนเลยแต่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นแหละกำลังสร้างบ้านอยู่
PVE หรือ PV
ไอ้ที่บ้านหลังแรกปะ
เข้า
เออไอ้บ้านหลังแรกอะ
PVP ยัง
PVE PVE ชิดขอบ PVE PVP เลยพี่
เดี๋ยวเขาพี่ว่าแล้วมันต้องสร้างตรงนั้นแน่
นั่นแหละที่มาถึงน่ะตรงผมมาเอาง่าย
เฮียกระตุก
อ๋อพี่เห็นเมธแล้วอ๋อมันอยู่ตรงข้ามเมธเหรอ
เออเห็นชื่อแล้ว
ๆเออเนี่ยเดี๋ยวผมเดิน
กูพักชาร์จก่อน
พี่พร้อมยังอ่ะเดี๋ยวผมจะลงไปแบบ
อย่าเพิ่งชาร์จอยู่
พัก
ทำ
ไม่เมธ
เหนื่อยก่อนพักเหนื่อยก่อน
อย่าเพิ่งดิเมธต้องล่อดิเดี๋ยวมันไอ้นี่
ขับเรือกลับมา
มันอยู่ของมันแล้วมันไม่สนใจผมแล้วตอนเนี้ย
เมธ
เฮ้ยมันติ๋มนี่หว่ามันไม่รู้เรื่องนี่หว่า
ไหนวะตาล
เอายัง
ไหนวะ ไหนวะ
เนี่ย พี่อยู่ไหนอ่ะ
เห็นใส่ชุดส้มอยู่หน้าบ้านใช่ไหม
อยู่หลัง
เออเนี่ย มึงตายไอ้เหี้ย
ไอ้ตาลเดี๋ยวโดนกันเองเดี๋ยวตัวไหน
อยากไปฟันในบ้านนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยอย่าฟันผมฟันแล้ว
ให้ดังเสียงนักอากนะ
<laughs> อากแล้ว
ลั่นเลยลั่นเลยลั่นเลย
อากแล้วอากแล้ว
ลองลั่นเลยลองยังหมาลองยังหมากูบอกเลย
ลองลั่น
ลองยังหมา
เอาอีกแล้วแก๊งนี้มาอีกแล้วไอ้สัส
แอดมินแม่งคงหงุดหงิด
อุ้ยของเพียบของเพียบเสร็จกู
โอ้ของเรียบตัดอ่ะ
ขนมาขนมา
ขนไปอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนรวมใส่เป๋าก่อน
หูยกุญแจทองกุญแจทองกุญแจทอง
ไหนรายงานนี้ได้อะไรบ้าง ได้อะไรบ้าง
คูณสี่
โอ้ยรองเท้าสวยด้วยน้องพี่ขอ กระเป๋าโอ้พี่ขอทั้งใบเลยแล้วกัน
ไอ้เหี้ยเถื่อนจริง
แม่งมีคูณสี่ด้วยพี่
โอ้สุดยอด เฮ้ยมีเงินด้วย
โดมา
บัตร standard กดได้
โอ้ยนี่มันเพิ่งได้ของแจกมาเลยนะเนี่ย
ใช่เหรอ
<laughs> เออก็แบ็คแอดไอแอดไอนี่ไงแอดเซา backpack อะ
เปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวเหรอ
นั่นมันฟ้องแล้วเนี่ย
ฮะ
ใช่เหรอ
นั่นนะแอดครับ CUM ป่ะ
ฟ้องว่า
ที่ตาย CUM ป่ะ
พัฒนาสักอย่างอ่ะ
แอดพาไปโซน PVE หน่อยครับ
ฟ้องป่ะมันฟ้องป่ะไอ้คนนั้นป่ะ
ไหนมันฟ้องที่ไหน
ไอ้เหี้ยเนี่ยของหมดตัว
มันจะมีรถอยู่
เฮ้ย
เดินเอาดิ
อย่าเทคธงนะอย่านะ
อย่าเทคทง
อุ้ยอ๋อเนื้อไม้มึงเยอะไอ้สัตว์ โอ้โหเฮ้ยข้างในนี่ข้างในนี่ข้างในนี้มันโยนของให้มันโยนพี่อู๋มันเอาแอบอยู่ในนี้ไอ้เหี้ย
ฮะ
เออขนไป
จริงเหรอ
เออตะปูตะเปยเหี้ยอะไรเต็มเลยเดี๋ยว
โอ้
ไป
ยตูบล็อกตูบล็อก
กูเก็บตะปู
เอาให้หมด
ไอ้สัตว์แถวนี้มันเถื่อนไอ้สอง
เฮ้ยมีไม้กระบองว่ะ
เออ บอกแล้วดาบเนี่ยใช้ได้อยู่ เมื่อกี้เกือบฟันโดยตาในตาวิ่งตัดหน้า
<laughs> ผมฟันชึบเดียวตายเลย <laughs> ฟันต่อจาก
เลยดู kill feed ดิ
ฟันต่อจากพี่
ไม่ใส่เป๋าเอาเรือใส่เป๋าได้เหรอ
ไม่ได้ว่ะพี่ผมงง
เอ้ยเรือเก็บของเรือเก็บของได้ไหมเหรอ
เออ ไม่ได้
เรือ
ไม่
ไม่ได้
เก็บของไม่ได้ปะ
ได้
อ๋อต้องเป็นเรือยางถ้างั้น
โอ้ยเฮียไอ้เฮีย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 
ถือได้ปะ
เดี๋ยวผมต้อง
ไม่ ผมกำลังให้มันอยู่บนเรืออยู่แล้วก็ลองขับดูดิกระเป๋ามันจะหายไหม
เอาของ นะมันระวังมันร่วงนะ
ไอ้สัตว์ UMP Red Dot โดน
เอ้ยมันขึ้นเรือไม่ได้ว่ะพี่
เดี๋ยวผมใส่กระเป๋าไป แป๊บนึง
อ๋อเนี่ยถอยหลังแล้วล่ะ อ๋อไม่ได้
เมื่อกี้ได้อัดคลิปป่ะ กูลืม
อัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่
ฟิลคนป่าเลยว่ะ
เออ
นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหพวกกำลังทำอะไรอยู่หน้าบ้านอะเออ
ไอ้เฮียสวยแล้วตกน้ำ
อ้าว
ไม่
ถอดชุดถอดชุดถอดชุด
ไม่นะ
น้ำอย่างแรงอะตรงหน้าเขื่อนอะ
กู้ มันกู้ได้อยู่ริมตลิ่ง
ไอ้เฮียตายหาแน่ๆเลย
อ้าวแล้วรถมันระเบิดแล้วเหรอ
ยางรถมันยังไม่ระเบิดแต่ตอนนี้ผมจะตายหาเพราะว่า
ตายอะไรก็ถอดชุดดิ
เสื้อหนัก ขอช่วย
ต้องกด spacebar ตลอดนะไม่งั้นตัวมันร่วง
อ๋อ
นี่ไง
พี่กด spacebar ทีเดียวก็ว่าทำไมไม่ขึ้น
ไม่ต้องกดค้างไว้เลย
เรื่อยๆ ได้เอคอก 100% มาด้วย เหี้ยโคตรฮา โดนลุมฟันอีกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
พี่บอกแอดแล้วแอดบอกอ๋อตามสบายเลยครับ
ได้เหรอ
แอดรู้แอดรู้
เออ
พี่บอกว่าอะไร
แอดเดี๋ยวผมจะฆ่าไอ้สองคนนี่
ใช่เหรอ
เฮ้ยรถไม่ล็อกแล้วรถล็อกหายโอ้ยมีปืนมีปืน
<laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอากลับเลยกลับขับกลับมา
ขับได้หรือเปล่าลองดิ
ขับได้ดิมัน open ได้นี่
เอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้าน
ไม่หมายถึงว่าที่มันมาจอดตรงนี้คือมันติดลม
มันอยู่คนละฝั่งกับเราเลยพี่เดี๋ยวเราต้องขนปืนมาก่อน
ใช่เหรอ อ่ะพี่หลบเดี๋ยวผมลองเข็นดูได้ปะ
เดี๋ยว
ไม่เราต้องขนปืนก่อนพี่เพราะว่ามันอยู่คนละฝั่ง ถ้าพี่ขับไปพี่ต้องขับเข้าเมืองวะ
ต้องอ้อมเข้าเมือง
อ้อมไปเถอะไปเลย
ขนปืนก่อนไหมล่ะป้องกันความเสี่ยง
มันขับออกมาได้หรือเปล่าก่อน
โอ้โหไม่ได้ว่ะหน้ามันเชิดว่ะ
เออ
งั้นขนปืน
กลัว
หน้ามันเชิดแบบเครื่องติดหินน่ะ
ใช่ไหม
โอ้จบแล้ว
เดี๋ยว
แล้วว่าทำไมมันไม่เอารถไป
ขนของมันออก แอดเพิ่งให้รถมันมาด้วยมั้งน่ะ
แล้วมันไม่รู้เหรอว่ารถมันติด
ร้อย
ก็รถมันติดไงมันถึงลง
เอาได้แล้ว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 
ไม่เหรอ
โจโถ
โอ้ยเฮ้ยแค่ของแท้
ไอสัตว์ไปติดหินใหญ่ไว้เนี่ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย เอาของเอาขวานไปด้วยพี่จะได้ไม่ต้องพายเรือกลับมาฝั่งนี้อีกที
ขับกลับรถกลับบ้านก่อน
เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัส
<laughs>
เอาฝากขวานไปเล่มนึงอ่ะ ไอ้เหี้ยได้แล้วเฉย
ได้แล้ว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 
กู
เอากลับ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 
เดี๋ยวนะมันต้อง โอ้โหมันต้องไป
อ้อม
อ้อมเมืองใหญ่นู่นเลยเหรอ
ใช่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 
ต้มสะพานไง
โอเคผมไป พี่บอลไปกับผมหน่อยดิ
พี่เอาเรือกลับฝั่งนู้นเนี่ย
อ๋อเออว่ะ จะไป
ไม่เราอย่าจอดก็ไม่เป็นพอ
ไม่ผมจะไปฝากตังค์ไม่ต้องฝากแล้วเดี๋ยวค่อยวันอื่น
เราเอารถกลับมาก่อนเอารถกลับมาก่อน
ฝากตังค์ใช่ไหม เอ้ยตังค์เหลือฝากได้แค่200ตู้อ่ะ
ไม่ผมเออผมจะไปซื้อบัตรเนี่ย
อ๋อ ใครเจอแม็ก AWM มั้งวะแม็กอะ
ไม่เคยเห็นเลย
มีอยู่น้อยหนึ่งมีอันหนึ่ง
แม็ก AWM เหรอ
แมนแล้ว
ที่เจอตัวเดียวตัวที่ฆ่าไป
ฮะ
เจอมันตัวเดียว
แม็กก็เหรอ ไม่ไม่ไม่
ไอ้ตี้นั่นแหละ
เอา
สองตัว
ตัว
ตายสองตัวเลย
ผมฆ่า
<laughs>
ตายคู่เลย
ไง
ทั้งนอกทั้งในเลย
เอ้ยทำไมดึงขอ้งใส่ตู้ตัวเองไม่ได้อ่ะ
โอ มันแหลกป่ะ
ไม่รู้วะ
ไอ้เหี้ยช็อก
ตายแบบไม่รู้ตัว
เจอตัวที่
ตายโหงไอ้สัตว์
ตัวติดไป
โอ้โหไงสัตว์
มีตัวล่อก่อนแล้วตัววิ่งเข้า
เออ
ตายโหงตายโหง
พี่จะวิ่งฟันหลังแม่งตั้งแต่แม่งยืนงงอยู่ตรงนั้นแม่งยังใส่ชุดส้มอยู่เลยไอ้เหี้ย
ของยังใหม่อยู่เลยเพิ่งได้มา
แต่มันชุดไอ้นี่นะ เอ้ยแต่มันชุดมันมี UMP ป่ะ UMP แล้วก็เป่า
เรียบร้อยเนี่ยอยู่ที่ผมเนี่ย
มีแม็กเมิร์กเต็มเลย
เออแสดงว่าของไอ้นี่แหละ
เอ้ยทำไมของเอา
ของ
ของแรกเข้า
ออกไม่ได้อะ ของแรกเข้าเลยเนี่ยเบนดิตยังเต็มอยู่เลย
ของยังเอี่ยมเอี่ยมอยู่เลยอะพี่คิดดูเลย
เฮ้ยแจ๋วนี่
มาวิ่ง เอ้ยทำไมเป็นไรอ่ะ
ไม่เราขับเข้าบ้านแล้วใช่ไหม
นั่นดิ ใช่ผมจำได้ผมก็ขับเข้าไปนะ
อ่ะตาลลองใครลองใส่ล็อกที ล็อกที่พื้น ที่พื้นฮะ
โอเคครับ ล็อกแล้ว
เราเซตได้ป่ะเออได้ อ่าใครเอาของไปเก็บให้หน่อยดิเนี่ยพี่อู๋กุญแจไปหน่อยเดี๋ยว มันตัวผมมันแยกของไม่ได้อะ เฮ้ยนี่กระเป๋ามัน
เป่ามันเป่ามันผมกำลังเอาของใส่อยู่
เอาพี่อู๋ ผมถอดไม่ได้อะ เฮียอะไรวะเนี่ย
ชื่ออะไรอะเจมส์วัฒนาเหรอ
กระสุน พี่อู๋เอา UMP ไปเล่นไหมอ่ะ อืม เอาไอ้เหี้ย
เดี๋ยว ของกูเต็ม
<chuckles> เอาเอา
เอามา
เอาอันนี้ยางเอาไปตีดาบเก็บไว้เลยอันนึง เอา อันนี้เอ้ยถอด ถอดได้พี่วะ เอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้นี่โยนหมดเลยนะ
ไม่ต้องการอะไรผมต้องการอีดาบไว้ นักรบอย่างเดียว
เดี๋ยวนี่กรรไกรยังเก็บมาอีกเหรอ
ก็คือก็ผมไม่ใส่กระเป๋าไปไงผมก็สวมเป๋ามาเลย
ทำไมสปูเก็บไม่ได้วะ
ใช่ป่ะ กล้องคูณสี่อะเอาไปใช้เลยน่ะ ใครทำเหี้ยอะไรวะ
โอ้โหก็ชอบอันนี้เลย ก็ได้
มันไม่ฟ้องด้วยนะหรือมันไปฟ้องแล้ว
ไปฟ้อง ticket ป่ะเปิด ticket <laughs>
ไม่เกี่ยวเด้ไม่ได้
แอดมินคงปลงกับพวกเราแล้วล่ะ
โอ้ยถ้าแอดมินมันไปฟ้องปุ๊บแล้วมันบอกโดนตรงไหนมันแอดมินรู้แล้ว
<laughs> ไอทีทีนี่เอง
จีจีเปิดจีจีเปิดแล้ว
<laughs> ถิ่นเราถิ่นเรา
แจ้งไว้ก่อนแล้ว
ถิ่นเรา
มีคนเปิดแล้วเหรอ
ไม่หมายถึงอ่ะก็เราแจ้งแอดมินไว้ตั้งแต่ที่มันมาคุยกับเราแล้วไง บอกก็ที่ผมบอกว่าแอดเดี๋ยวผมจะไปฟันในสองคนนะ
เออมันมาคุยวันนี้เหรอ
ตามสบาย
พี่มาให้มันปลดล็อกให้พี่สร้างตัวใหม่แล้วตู้บางตู้พี่ใส่กรไว้ไง
อ๋อ
เออแล้วทีนี้พี่เห็นคนฝั่งนู้นพอดีแล้วแอดมินมันก็วิ่งเล่นอยู่บ้านเราพอดี
<laughs>
พี่บอกเดี๋ยวผมจะไปฟันในสองคนนั้น เพอมันคุยกันเรื่องไอ้นั่นอยู่ด้วย เรื่องเมื่อวานมันหาเมื่อวานอยู่
ไอ้เรื่องเราเนี่ย
อืม เหี้ยคนเหี้ยเลย
เฮียโคตรอายขายขี้หน้าเลย <laughs> กะไปจ้วงเขาเต็มที่เลย
เออกะเหี้ยกะฟันก็ไส้แตก เอ้ากูลืมไปกูขาดของ น็อต3ตัวฝั่งนี้ก็ทูบ็อก
เนี่ยถามไปเลย PVE อ่ะมีใครแน่ก็ว่ามา
น็อต4 น็อต5 ตัว
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่ได้นะ
เอาอีกแล้วเหรอ
มัน
เดี๋ยวแม่ง
เมื่อวานนี้เพิ่งจะเยี่ย
มีคาตานะ
ร้อง
อย่าง
โอ้
นะ
หมาเลย
ร้องนะเมื่อวานโด
ร้องอย่างหมา
นคาตานะไปแบบโอ้โห
โคตรโหดอ่ะ
โหดจริง
ร้องอย่างหมาเลย
แม่งลำกูแบบโอ้โห
ถึงก็ปิดคอมนอนอ่ะ <laughs> บอกแค่นั้นนะ
เออ เลิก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 เลยเฮีย
เลิก
ปิดคอมปิดคอมนอนเลย
หมด แพชชั่น
กูหมด passion เลยโดนคาตานะสวบเดียว ไออีโต้สับแม่งอย่างนานไอ้เหี้ย
เออฟันทีเดียวอ่ะไอ้เหี้ยไปไหนไม่ได้เลย
เออ
พวก เซยทีเดียวเรียบร้อย
กูแทบเบะเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
เหี้ย Z1 C3 อะไรวะแอดมินตามเฮียแล้วนะต่อไอ้แก๊งนั่นเหรอวะ
ไม่ผมถามไงว่า PVE มีอยู่ไหม รีถ้าหลุดกันหมดอะ
รีดิหลุดทุกคน 3 ทุ่มแล้วมันรีเหรอ
อ่า ต้องไปดูว่าเงินมันเข้าหรือยัง
เฮ้ยเรือคว่ำเชี่ยแล้ว
ถ้างั้นไปฝากด้วย เอ้ยจะไปลอง
เรือหายลำหนึ่งคว่ำลำหนึ่ง
หายอ่ะ ถ้างั้นจะไปกด อะไรวะไปกดตังค์เอ้ยเอาบัตรไปกดมีบัตรไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
<laughs>
บัตรไอ้เหี้ยนั่นกับบัตรเก่าพี่อะไปกด
อ่า
ไม่นะตัวข้าหนักอะไรวะเนี่ย อ๋อหนักเกาะไอเวน
ฉันหิวน้ำมากเฉย รู้จักนินจาน้อยไปไอ้เหี้ย Power Ranger
เฮ้ยรั้วเราปีนเข้าบ้านได้นะพี่
อะ ตรงไหน
เนี่ยผมเดินข้ามอยู่เนี่ยไม่ต้องเปิดประตูเลย
อ้าว อีกข้างหนึ่งอะ
ได้อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเข้าไม่ได้แต่ออกได้
ระวัง ฮะ
มันขึ้นระเบียงแล้วมันล็อกข้างๆได้อีกค่ะอีกด้านในอ่ะ
เอาวะ
อ๋อค่อยๆไปอ่ะเหรอ
ใช่
อ๋อได้ได้ได้แค่ด้านเดียวอีกอันหนึ่งไม่ได้
อ่ะข้างนี้อีกข้างนั้นน่ะ
<laughs> ข้างนั้นไม่ได้ติดรั้วติดรั้ว
ไม่ได้ ข้างนี้
อ่ะพี่บอลเลิกแล้วเหรอ
อืม
ไปพี่รันพี่โอ๋พร้อมยังเดี๋ยวผมขับเรือไปรับ
ไปไหนไปไหน
ไปเมืองไงไปฝากเงินอะไรเงี้ย
ไปดิ
ได้ได้ได้จะไปซื้อบัตรใหม่ <laughs> สองรอบแล้วเนี่ย
กลับแล้วนะครับ
ไป แม่งไปแบบไททานิก
<laughs>
ไปแบบตากแห้งไป ตากเสื้อใช่ไหม ขับสายไปสายมาวะไม่รู้
เมาพี่เมา
จอดที่ท่าน้ำเหมือนเดิม
จัดไป
อ้าวค้าง
ค้างวะค้างค้าง
ก็มีคนถ้าค้างอ่ะ
เฮ้ยค้างเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
พี่แก๊ปบอกว่าไลฟ์ให้ดูหน่อยพี่
จอดหลบอะแล้ววิ่งเข้าอะถ้าไปอย่างเงี้ยแม่งเพื่อนรู้หมด
เออเออตรงหินใช่ไหม
เออ
ตรงเนี้ยเหรอ
หาหินจอดเนี่ยเออ
เออตรงนี้ก็ได้นะ
แล้วก็วิ่งไป เนี่ยชิดหินเนี่ย
เออได้อยู่ได้อยู่
ไม่งั้นแม่งไม่ได้เชื่อสิไม่เจอใครแน่นอนถ้ามึงไปดังขนาดนี้ อืมชิดไว้ ไป
ขนาดรถยนต์ยังได้ยินอ่ะ
ปักธงไว้หน่อยเผื่อลืม
ใครปักใครปัก
ได้ผมได้ ไอ้เฮียธงอยู่ไหน
มา เจอดาบกูแน่กูทำดาบมาแล้วรอบนี้
เออ
กูไม่กลัว
ปักไม่ได้วะพี่ปักอะไรไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่าจะจำได้อยู่มั้ง
อ๋อได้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 อ่ะไม่ได้กดเพจไม่ได้
หึ
กดไม่ได้
อย่างอะ
ตกไอ้ปักไอ้นี่ก็ได้ทำลงทำรั้วอะไรเงี้ย สัญลักษณ์ให้รู้อะ
สมัยนี้ไม่มีป้อมแล้วด้วยเนาะ
มีปะไม่มีมีไหมมันเอาป้อมออกเหรอ
ไม่มี อ๋อป้อมออกแล้ว
อ๋อมันต้องเป็นหัวตี้ถึงวางธงได้ เอาผมวางประตูให้แล้วกัน เอ้ย
อืม
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องวางธงก่อนไม่งั้นมันวางบูปินไม่ได้
สร้างอะไรไม่ได้เลย
ใช่จำไว้แล้วกัน
ทำแต่คบไฟทำได้แต่คบไฟมั้ง
คบไฟเหรอ เออคบไฟได้วะ เอาคบไฟปักไว้ก็ได้
ไม่มีใครอยู่เงียบป่านนี้
เมื่อวานก็เงียบอย่างนี้แหละแป๊บเดียวมันขับรถมากัน
ให้ใครเปิดประตู
ผมเปิดผมเปิดผมเปิด ผมจะหาของ ฝากแล้วพี่ผมมาฝากแล้วไม่เหรอ
ปักแล้วอะไรเนี่ย limit balance ได้500เหรอ
อ้าว
ใช่วันละ500
ถ้า ถ้าบัตรธรรมดาก็ได้แค่500เฮ้ยมัน
วันหนึ่งอะนะ
ใช่บัตรธรรมดาได้500ถ้าเป็นบัตรดำได้วันละพัน
อืมก็ไม่ได้นะ
ไหนผมดูหน่อย เอ้ยมันเปลี่ยนให้ ATM ใช้ได้คนละครั้งละคนแล้วเหรอ
อ่ะไป
เออใช้ได้ครั้งละคนแล้วว่ะ
พี่ฝากได้221 บาท ตาลฝากได้อีกไหม
ชิบหายแล้ว you have no free reward buy new card โอ้โห
มันไม่ให้เหรอ
มัน ต้องซื้อใหม่วะพี่เดี๋ยวนะ
แล้วตังค์พอไหมนะ
buy new card
นี่กูต้องเก็บหนังยางยางดำไปด้วยใช่ไหม
เก็บเก็บพี่เอาไปครับดาบเวลาผมผิด
Buy new card Buy new card ก็ buy แล้วเนี่ยทำไมมันไม่ได้อะ ต้องไปแบงก์ใหญ่ ATM ซื้อไม่ได้แล้วบัตร
คือต้องไป safe zone
ใช่เพราะว่าผม renew ไปแล้วเมื่อวานไงแล้วก็โดนฆ่าตาย
อืมเรียบร้อย
จบ <laughs> เดี๋ยวค่อย
เอ้ยแต่อย่าขับรถขึ้นไปทางนั้นนะ
ระเบิดเลยนะ
ครับ
ทางเขื่อนนะระเบิดเพียบเลย
บอกให้
เหรอหน้าประตูเหรอ
เออเราวางไว้ ตรงทางขึ้นนะ
โอ้โห
<coughs>
ไม่ละ แล้ววิ่งไปมันมองเห็นเปล่า
ก็ต้องให้บอลลี่เข้าอ่ะถึงจะเห็นอ่ะ
อ๋อ ระเบิดพี่บอลอีกแล้วเหรอ
ใช่ อยากได้ไม้เบสบอลเนาะ
จริง
เอ้าแล้วไอ้ไม้แบนมันไม่แรงเหรอพี่
ไอเทมดีเหรอ ไม่แรง
มัน แรงไม่เท่านู่นอ่ะ
เหรอ
ต้องเป็นไม้เบสบอลไม้อ่ะแล้วก็มาเอาตะปูใส่
อืมแต่ผมทำไม้แบนตะปูไว้ ฟาร์มเสร็จแล้ววิ่งไปเยี่ยมไอ้บ้านนู้นหน่อยไหม
ได้หมดได้หมด
<laughs> โอ้ยอยู่ตรงนี้ยังมองเห็นเลยนี่หว่า แต่ไม่มีกล้องส่อง ไม่รู้
มันอยู่บ้านหรือเปล่า
เออไม่รู้อยู่เปล่าไม่มีกล้องส่อง เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงอะไรวะ
เอาละ
ถึงรถเหรอ
เสียงโดนเลยเด
เสียงลมพัดมันดังขนาดนี้เลยก็แก๊กก็แก๊ก
เฮ้ยเจอแล้วไม้เบสบอล
ว้า
เช็ดเคมีบุญจาก
เฮ้ยเรามีดาบ
ครับเลยสิ
เรามีดาบแล้วนะ <laughs>
มีทั้งดาบมีทั้งไม้เบสบอลครับผม
ไม้เป็นบอลผมว่าแรงกว่าพี่ในความ
ครบ
เหรอ
คิดผมอ่ะมันตีสลบเลยอ่ะ
แล้วใส่ตะปูไปด้วย
เพิ่มความโหด
แต่มัน ช่วงมันสั้นไง
ไม่สั้นนะยาวอยู่นะ
จริงเหรอพี่
เนี่ย
โหดเลยแหละในความคิดผมอ่ะไม้เบสบอลอ่ะโหดสุดละแบบที่โหดแบบสุดละ
เฮ้ยผมเจอแผ่นขัดว่ะ แผ่นขัดนี่ป่ะที่เอาไว้ทำไอ้นั่นอะมีดอะ ใช่ป่ะสีดำเออดำดำก้อน
ไอ้ดำอ่ะ
อ่ะ
ดำดำ
รีบไปกันเถอะพี่มันมืดแล้วนะ
อืมไปไหน
กลับสิครับ
เออจะมืดแล้ว
เออเรือไม่มีไฟนี่
ไม่มีมืดเลยเด้อ เดี๋ยวผมกระตุ้นให้ไม่ต้องห่วง
ไปยิง
ผม พวกพี่จะได้แบบ
นั่น
มีความตื่นตะลึง
ใจร้อง
ผมร้อง
หาย
<laughs> แต่ละคน
ใจวะ ไปกลับ ถือว่าประสบความสำเร็จ ไม้เบสบอล นั่น ให้ลั่นเลยแม่ง
<laughs>
ไม่กลัวบอกเลย
ไปกลับ ไป ต้องเอารถไปไหมหรือว่ายังไง
มันใส่กระเป๋าพอเปล่าวะล้อเดียวอ่ะ
มีสองล้ออ่ะ
ก็คนละล้ออ่ะ
เบาะอะไรพวกเนี้ย น่าจะพออยู่
อ๋อบอก
ต้องเอาอะไรไปมั่งอ่ะ
เออ ไม่รู้ต้องใช้แม่แรงเปล่าพี่ engineer เท่าไหร่อ่ะพี่ถอดได้มั้ง
นี่ Engineer Advance
เอองั้นถอดได้ผมว่า ไม่น่าจะต้องใช้อะไรเท่าไหร่
จอดอย่างดี
เฮ้ยตัวผมมันเหนื่อยไม่หายเลยว่ะเป็นไรวะเนี่ย
เฮ้ยเป็นเหมือนไอ้นี่ล่ะ
เหมือนกับผมเมื่อกี้
เออ
ต้องเรือ
มันเหมือนไปนั่งหน้าแล้วมันบั๊กอ่ะ ใช่ปะล่ะ
มาร์กว่าเราพายเรืออยู่ละมั้ง
เมนนั่งหน้าเออ
เดี๋ยวผมเอาแม่แรงไปให้ก็ได้
พี่อู๋ตาจ่าเมธไปล้างแค้นเมื่อวานให้ดูหน่อยดิมันเอาคาตานะมันพี่
กูจะ
อ่ะ
โอ้
ไปล้างยังไง
ผมเพิ่งไปฆ่าคนมาเองพี่แกบ
เออเพิ่งไปจัดกันมาเมื่อกี้
ไปไปเจอมันที่ไหนเมื่อกี้
ตรงหน้าเขื่อนแล้วกำลังสร้างบ้าน
ไอ้บ้านหน้าเขื่อนน่ะไอ้บ้านหลังแรกที่สร้างอ่ะจำได้ปะ
อ๋อ
เรียบร้อยไปแล้ว แตก
มันเปิดไมค์มันเปิดไมค์คุยก่อนบ้างหรือว่าพี่วิ่งไปซัดมันเลย
ตามระเบียบครับเราไม่คุย
ไม่คุยไม่คุย ไม่คุย
ตีนี้ไม่มีคุย
เอ้าเออแล้วไอ้เมื่อวานอ่ะเมื่อวานที่ฟันกันอ่ะเมื่อวานเจอที่ไหน
เจอที่ในเมืองเลยมันจะมาตู้ ATM
เมืองใหญ่เมืองตี้ใหญ่ตี้ใหญ่
อ๋อ
นี่ใหญ่เลย
เลยเมื่อวานอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเอาคันตนะมาฟัน
ตี้อันดับหกของเซิร์ฟอ่ะ
สู้ไม่ได้
เจอคันตนะสุเก็บสาม
โคตรแรงอ่ะ <laughs> สวบเดียวเรียบร้อย
ยอ มมัน มอบตัวไป โดนล้างแค้นไป ปิดคอมกันเลยทีเดียว
ถึงก็เลิกอ่ะ สวบเดียวนอนเลยครับ
มันต้องเอารถไปดิ
ไปแล้ว
ร้านต้องเอารถไปว่ะ
ใส่เอาต้องไปใส่ยางใช่ไหม
เออ
ได้ได้ได้ เอาแม่แรงใส่รถไปอันหนึ่ง
พี่สื่ออันนี้ไปละ เปิดละ ไปจอดไว้หลังบ้านหน่อยนะรถอ่ะ
เออเมืองจิ๋วใช่ไหม
เออเมืองจิ๋วเนี่ย
ปิดตู้ด้วย
นี่แม่แรงล้อหน้าก่อน
เฮ้ยรถนี่แบบ
อืม
ถ้าขาดอีก ขาดสองล้อขับได้เลยนะเนี่ย
ก็เราถอดล้อมาก่อน
เครื่องก็มี
เอาเครื่องด้วยไหม
เอาให้หมดเลย
เฮ้ยหรือตาลเราเอาล้อมาใส่วะสองล้อจากบ้านเราถอดรถเราแล้วเดินมา
เราเอาคันนี้กลับไปเหรอ
ดีกว่าไหมตาล เออ
ก็ได้นะเอาคันนี้กลับไปก่อนแล้วค่อยหาของไปซ่อมที่บ้านอ่ะเออน่าจะ
เอาถอด
work กว่าผมว่า
งั้นเอาล้อมาใส่ก่อน
เออล้อเดี๋ยว เอ้ย ล้อมันใส่ เราขนได้คนละกี่ล้ออ่ะ
สองล้อ
ไม่เอาถ้าเกิดเอาล้อใส่กระเป๋าอ่ะเราได้คนละกี่ล้อ
พี่ได้ล้อหนึ่ง
อ่างั้นพี่ใส่คืนไปเลยแล้วเดี๋ยวเราเอามาคนละล้อวิ่งมา
อืม
นี่แบบวางไม่ได้เลย
เมื่อวานพี่จะกลับอยู่แล้ว พี่กลับไปแล้วนะ
<laughs>
แม่งวิ่งตามมาอย่างเร็วเลยใส่ตัวเปล่ามาเลย ดิดตัวก็ไม่ทันเลยไง
เออตัวมันจะค้างใช่ไหม
อืม โอเค พี่ต้องเป็นคนใส่ปะ
อ่ะผมใส่ไปแล้ว
ต้องเอาล้อใส่มือก่อนใช่ไหม
ลากใส่ได้เลยนะลากใส่รถอะ
อืม แม่ลองออก เอ้าไม่ใส่ล้ออะ
ใส่แล้วมันมีสามล้อเฮ้ย อ๋อเดี๋ยวนะ
ต้องใส่รถ
เวรกรรม
บ้าต้องใส่นี่ต้องกด F ที่คำว่ามันจะมีคำว่า install อ่ะไม่เชื่อลอง
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตามใส่ได้ปะล่ะ ยกก่อน แล้วใส่ตรงไอ้ตรงว่างเนี่ยเอาล้อถือมือแล้วคำว่า install กด F อะมีไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ
ผมเป็นช่างกระจากกระจอกกระจอก
ใส่ล้อวะ
<laughs> ลากใส่รถเจเลย
อ่ะได้เอาลง เก็บขึ้นรถ ไอ้เหี้ยขับได้คนเดียวนั่งได้คนเดียว
<laughs> อ้าวจริงเหรอ
ดูเอ้ยเออมันเบาะมีอันเดียวเห็นปะล่ะ
เออว่ะ
อ่ะปิดไปปิดไป
เติมมันพี่เติมมัน
น้ำมันไม่มีไม่ได้เอามาพออยู่มั้ง
อ๋อเออลืมนั่งหลังพี่นอนบนหลังคาไปได้นะ คนเดียวอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว นอนใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บ
กดนอนเลยอ่ะ กดคำสั่งนอนนะ
อ่ะไป ขับช้าๆไป เอ้ยได้รถมาอีกคันว่ะ โคตรเฟี้ยว เออนอนได้ว่ะ
<laughs>
ไป เอ้ยตกใจหมด อาจารย์เอากาแฟไปกินหนึ่งแก้ว
เออ
ที่พื้น
พี่เอาล้อไปใส่คันดีๆไว้
เอาถอดใหม่ใช่ไหม
ถอดใหม่ถอดใหม่
เรียบร้อย
เยี่ยมไปเลย
มีซากรถเก็บเอาไว้บ้านกัน
<laughs> ขาดสองล้อขาดสองล้อ
ไปหาเพิ่ม ไป เลิกดีกว่าวันนี้พอแค่นี้
โอเค
ได้อยู่ใช่ไหมมีคอนเทนต์
พอได้อยู่พี่
หนึ่งแชะหนึ่งชิ
พอได้พอได้
เป็นสั้นๆ นั่นต้องเก็บไอ้คาซ่อมรถมาด้วยนะเยอะๆเลย รีแพร์มันต้องใช้เยอะเลยเนี่ย
อ่า
เอาจากมีดไปแล้ว
เออไปแล้วเนี่ย